โอ๊ยปวดฉี่จังเลยเนี่ย อุ๊ยขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าห้องน้ำอยู่ไหนคะเนี่ย ไม่ไหวแล้วจะลาแล้วค่ะ เอ้า ถามแล้วก็ไม่ตอบ คุณคะ เอ้าตายแล้ว หุ่นขี้ผึ้งนั่นเองทำไมเหมือนจริงขนาดเนี้ยดูสิเหมือนมากๆเลยอะ
นี่นี่อย่าลืมกด Subscribe ให้เขาด้วยนะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวันหยุดสุดฟิน วันนี้นะคะสาก็พาทุกๆคนมาสัมผัสกับหุ่นขี้ผึ้งที่เสมือนจริงมากๆ ขาดเพียงอย่างเดียวค่ะ คือลมหายใจนั่นเองค่ะ ที่ที่สาบอกนั่นก็คือ พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย ซึ่งตั้งอยู่ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ ที่นี่นะคะ เปิดมาตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายน 2532 เปิดมายาวนานเกือบ 30 ปีเลยนะคะ และที่นี่นะคะก็เปิดบริการทุกวันเลย วันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าไปจนถึง 5 โมงครึ่งค่ะ ส่วนวันหยุดไม่ว่าจะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ จะเปิดเร็วขึ้นอีกนิดนึงคือ 8 โมงครึ่งไปจนถึง 6 โมงเย็นเลยค่ะ ค่าบริการก็ไม่แพงอย่างที่คิด ผู้ใหญ่คนละ 80 บาทเท่านั้น ส่วนเด็กเพียง 40 บาทค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะสาจะพาเขาไปดูว่าด้านในเนี่ยมีหุ่นขี้ผึ้งที่เหมือนจริงแค่ไหน ก่อนที่จะไปนะคะ อย่าลืมช่วยกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วย จะได้ไม่พลาดทิปเด็ดๆ ของกินอร่อยๆ และที่พักโดนใจที่สาจะมีมาฝากอีกแน่นอนเลย ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วค่ะ เข้าไปดูเลย ตอนนี้นะคะสาก็เข้ามาด้านในเรียบร้อยแล้วนี่ตั๋วแบบนี้อย่าลืมนะคะ ให้เจ้าหน้าที่เขาฉีกตั๋วไปก่อน แล้วด้านในนะคะเขาจะมีห้องที่ห้ามถ่ายภาพห้ามถ่ายวิดีโอนะคะ ก็คือห้องแรกเลย เป็นห้องท้องพระโรงห้องที่2นะคะคือห้องสมเด็จย่าและห้องสุดท้ายคือห้องรัชกาลที่ 9 นั่นเองค่ะเดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันค่ะ แล้วเมื่อกี้นะคะ ห้องแรกที่สาเข้าไปสัมผัส แล้วก็ห้ามถ่ายรูปนั่นก็คือห้องท้องพระโรงนั่นเอง ด้านในนะคะก็จะมีพระมหากษัตริย์ทั้งหมด 9 พระองค์ ก็คือรัชกาลที่ 1 ไปจนถึงรัชกาลที่ 9 นั่นเองค่ะ บอกได้เลยว่าสวยสง่างามและเสมือนจริงสุดๆไปเลย หากใครได้มาจุดนี้นะคะ เขาห้ามถ่ายภาพใช่ไหมแต่อยากจะเก็บภาพที่ระลึกต้องทำยังไงล่ะ ไม่เป็นไรค่ะ สามารถแจ้งพนักงานได้เลยนะคะ ให้มาถ่ายรูปให้เรา ราคานะคะก็ไม่แพงอย่างที่คิด ขนาดกระดาษ A4 อยู่ที่ 50 บาท แล้วก็ใส่ซองเพิ่มเข้าไปนะคะ เป็น 80 บาท หรือจะใส่กรอบก็ได้นะคะ อยู่ที่ 150 บาทเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ สามารถเดินทะลุด้านหลังท้องพระโรงไปอีกนะคะ ก็จะเป็นห้องสมเด็จย่าค่ะ โอ้โห เมื่อกี้นะคะสาเข้าไปยืนอยู่ตรงหน้าของสมเด็จย่าบอกได้เลยว่าขนลุกอะน้ำตาแทบแบบมันจะไหลรู้สึกว่าเหมือนจริงและเหมือนท่านมองเราจริง ๆ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ละห้องนะคะ ก็จะมีเหมือนเล่าประวัติต่างๆ ยังไงก็ลองมาดูนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้มายืนอยู่อีกห้องนึง มาถึงตกใจค่ะ เขาทำอะไรกัน นี่ค่ะ เขามาเล่น หมากรุกกันนั่นเองนะคะ แล้วดูสิหูยนี่สายยืนอยู่ใกล้ๆนะ นี่ค่ะ รูเขาเรียกว่ารูขุมขน เหมือนจริงมากๆเนี่ย ผมเผมทุกอย่างเหมือนมาก แต่ที่นี่นะคะเขาห้ามสัมผัส เนี่ยค่ะ จับอย่าไปสัมผัสนะคะ ก็คือให้ดูได้ใกล้ๆแบบนี้นะคะ โหคุณลุงเหมือนมากๆโอ้ยสุดๆอะ ถึงก็ขนลุก เดินมาเพลินๆถึงก็ตกใจเฮ้ยใครนั่งอยู่นี่ค่ะ มานั่งหลับอะไรกันตรงนี้ล่ะคะเนี่ยดูสิ เหมือนไหมล่ะอ้าวส่องไปที่ฟันดูสิคะว่าเหมือนไหม ทุกอย่างเหมือนจริงๆ เห็นไหมดูสีผิวสิคะเขาทำได้เหมือนแบบคนที่เขาผิวแบบผิวดำแดงอะไรเงี้ย ผิวกร้านกั้นแดดกั้นลม นี่มีห้อยพระด้วย <laughs> ขโมยดีไหมเนี่ยดูสินั่งหลับอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นต่อกันค่ะ แล้วจุดนี้นะคะที่สายืนอยู่ก็คือห้องพระอริยสงฆ์นั่นเอง ในนี้นะคะก็จะมีพระพุทธเจ้าอยู่ด้วย รวมถึงนี่ค่ะ มีเขาเรียกว่าประวัติ ยังไงถ้าใครอยากรู้ว่าประวัติเนี่ยของท่านเป็นอะไรยังไงสามารถมายืนอ่านตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ หันมาดูฝั่งนี้ค่ะ เหมือนจริงไหมล่ะคะ นี่ดูสิคะความสวยงามของท่านเดี๋ยวขอนั่งนิดนึง นะคะ โอ้ยเขาเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นเส้นผมขนคิ้ว หรือแม้กระทั่งขนตานะคะโอ้โหดูเนียนมากๆเลยค่ะ สวยและสง่างามมากจริงๆนะคะเนี่ย แล้วห้องนี้นะคะก็เป็นห้องหุ่นขี้ผึ้งที่มีพระชื่อดังต่างๆเลย ไม่ว่าจะเป็นนี่ค่ะครูบาศรีวิชัยเป็นไงคะเสมือนจริงมากๆเลยค่ะ เราสามารถนะคะมาสแกน QR code ได้นะคะ รวมถึงยืนฟังประวัติได้ด้วยเขาจะมีนี่เขาเรียกว่าลำโพงนะเขาจ่อไว้ให้เราฟังตลอดเวลาเลยนะ รวมถึงฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้หลวงปู่มั่นนะคะ เหมือนจริงอีกแล้วค่ะ ดูสิคะ เหมือนท่านมองเราอยู่อะ <laughs> รู้สึกขนลุก นะ ฝั่งนี้ค่ะเดินขึ้นมาเลย นี่ค่ะ หลวงปู่ทวดนั่นเองค่ะเขาจะมีป้ายบอกนะคะ ว่ากรุณาอย่าขึ้นด้านบนเราสามารถได้แค่ตรงนี้เนาะอาจจะนั่งถ่ายรูปกับท่านอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกมี QR code อยู่ตรงนี้ด้วย นี่ค่ะเหมือนท่านกำลังมองเรายังไงก็ไม่รู้เนาะ ฝั่งนู้นก็มีนะคะนี่เราสามารถเนี่ยเข้ามาถ่ายภาพได้เลย มาสัมผัสกับหุ่นขี้ผึ้งที่แบบ เหมือนจริงขาดอย่างเดียวอย่างที่บอกคือลมหายใจนั่นเองค่ะ แล้วห้องนี้นะคะนี่ตาก็ชี้ไปทางนี้เลย เป็นห้องอีกห้องหนึ่งห้ามถ่ายภาพเด็ดขาดนะคะ สามารถเข้าไปชมได้ก็คือห้องรัชกาลที่ 9 นั่นเองค่ะ หากใครอยากได้ภาพเก็บเป็นที่ระลึกก็สามารถแจ้งพนักงานได้สาบอกข้างต้นนะคะ เดินต่อกันมาเลยตรงนี้ค่ะ จุดนี้นะคะที่เราเห็นก็คือหลวงปู่โตนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ เป็นไงคะเหมือนจริงไหมเอ่ย นี่ท่านเกิดนะคะตั้งแต่ปีพ.ศ. 2319 บรรพชาเป็นสามเณรนะคะ เมื่ออายุ 13 ปี ได้เป็นนาคหลวง อุปสมบทที่วัดตะไกนั่นเองค่ะ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ที่นี่นะคะไม่ได้มีแค่ชั้นล่างชั้นเดียว ยังมีชั้น2อีกด้วยพอเราขึ้นมานะคะ ด้านบนก็จะรวมครูเพลงที่มีชื่อเสียงไว้อย่างมากมายเลย นี่ค่ะ คนแรกที่เราอยากจะพูดถึงก็คือ ครูจวงจันทร์จันคนานั่นเองค่ะ ท่านนะคะเป็นผู้ประพันธ์บทละครเพลงนะไว้อย่างมากมายและได้รับความนิยมจากคนดูอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องจันเจ้าขานะคะ หรือว่าละครเรื่องโรสิตาค่ะ และคนต่อมานะคะก็คือนี่ค่ะครูเอื้อสุนทรสนานนะคะ เป็นหัวหน้าวงของสุนทราภรณ์นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นนักประพันธ์นะคะ แต่งเพลงมาแล้วมากกว่า 2,000 เพลงเลยนะคะ และชื่อวงสุนทราภรณ์นะคะ มาจากครูเอื้อได้นำเอานามสกุลของตนเองไปบวกกับชื่อคนรัก นั่นก็คือสุนทรสนานกับอาภรณ์กลายเป็นสุนทราภรณ์นั่นเองค่ะ แล้วนี่ก็คือมหาตมะคานธีบิดาแห่งประชาชาติอินเดีย คานธีเป็นนักการเมืองได้ต่อสู้เพื่ออิสรภาพของประเทศ จากการปกครองของอังกฤษ โลกได้จดจำชื่อคานธีผู้ซึ่งได้รับการขนานนามว่ามหาตมา แปลว่าผู้มีจิตใจสูงส่งนั่นเองค่ะ คานธีใช้วิธีการของอหิงสาในการแก้ปัญหาระหว่างมวลมนุษย์ คานธีจบชีวิตลงเมื่อวันที่ 30 มกราคม คริสตศักราช 1948 แล้วนี่ก็คืออับราฮัมนะคะลินคอล์นประธานาธิบดีคนที่ 16 ของสหรัฐอเมริกา นโยบายการเลิกทาสนะคะของลินคอล์นเป็นเหตุให้เกิดสงครามกลางเมืองในสหรัฐอเมริกา ระหว่างรัฐทางภาคเหนือและก็ทางภาคใต้ ท่านได้รับสมญานามนะคะว่าเป็นประธานาธิบดีผู้ปลดปล่อยทาสของสหรัฐอเมริกาค่ะ และห้องนี้นะคะคือห้องการละเล่นไทย เคยเล่นกันไหมเอ่ยนี่ค่ะการละเล่นไทยอย่างแรกของเราก็คือลิลีข้าวสารนั่นเองนี่เห็นไหมเล่นกันอยู่เลย รวมไปถึงนี่ค่ะ แมงมุมลายตัวนั้นไม่ใช่ <laughs> แมงมุมขยุ่มหลังคานี่อยู่ข้างในเห็นปะกำลังจับกันอยู่เลย อันนี้ก็เคยเล่นเหมือนกัน เด็กๆส่วนใหญ่จะเคยเล่นกันทุกคนนะคะ ตามมาด้วยนี่อะไรเนี่ย ชัวร์เลยจำจี้จำจีมะเขือเปาะแปะกระเทาะหน้าแวนพายเรืออกแอ่นเนี่ยโอ้โหดูหน้าแป้นแลนมากเลยเธอยิ้ม ดูสิสนุกอะไรขนาดนั้นจ๊ะ แอบมีวางเหรียญด้วยมีการพนันหรือเปล่าเดี๋ยวตีเลยขี่ช้างชนกันดูสิคะ เฮ้ยคนล่างนี่หน้ายิ้มแป้นนี่ไม่หนักกันบ้างหรือไง โอ้อันนี้เราไม่เคยเล่นแน่นอนนะคะหัวล้านชนกัน เอาหัวล้านมาไถชนกันนี่เองเฮ้ยฮึดจำบึดจำบึดจำบึดโอ้โหดูลุงคุณข้างบนนู่นจะเชียร์อะไรขนาดนั้นอู้เอาเร็วชนเลยชนเลย โอ้โหเป็นไงเนี่ยพอจบจากห้องนี้นะคะยังมีห้องถัดไปนะคะแต่ก่อนที่จะพาไปดูว่าห้องถัดไปเนี่ยเป็นห้องอะไรอย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องวันหยุดสุดฟินและก็กดกระดิ่งติดตามสาด้วยจะได้ไม่พลาดทิปเด็ดๆของกินอร่อยๆและที่พักโดนใจที่สาจะมีมาฝากอีกแน่นอนตอนนี้ได้เวลาแล้วไปลุยห้องด้านข้างกันเลย และห้องนี้นะคะก็คือห้องนิทรรศการสุนทรภู่นั่นเองค่ะจะพลาดได้ไงนี่ค่ะสุนทรภู่ได้รับการประกาศเกียรติคุณให้เป็นกวีเอกของโลกจากองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ในวาระครบรอบ 200 ปีเกิดค่ะนี่เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้นะคะว่ามีตัวละครอะไรบ้าง จะพลาดได้ไงพระอภัยมณีเป่าปี่อยู่นั่นเองนะคะ เป่าปี่จนคนสลบสลายเลยเนี่ย <laughs> นั่งเอามือกุมหัวอยู่นะคะ นู่น นี่มีม้านิมกรอยู่ข้างหลังเห็นไหม โอ้ยตัวดำเมี่ยมเลยจะขาดได้ไงฝั่งซ้ายเห็นไหมคะ เอาผัวฉันคืนมานางยักษ์นั่นเองนี่ค่ะ นางเงือกน้อยของเราสวยสง่ามากเปลือยบนด้วย <laughs> แล้วก็มีท่านฤาษีด้วยเห็นไหมคะ ดูสิสวยจริงๆเลยค่ะแล้วเหมือนจริงมากๆด้วยถ่ายรูปเก็บไว้ที่ระลึกกันด้วยนะจ๊ะ และห้องสุดท้ายของเรานั่นก็คือห้องนิทรรศการสมเด็จพระปิยมหาราชกับการเลิกทาสนั่นเองค่ะนี่ค่ะร5ของเรานะคะสวยสง่างามมากๆเลย และดูด้านล่างของเรานะคะก็จะเห็นว่ามีทาสใช่ไหมที่เขานั่งกันอยู่ยกมือไหว้นะคะทำความเคารพกัน ดูจุดนี้สิคะน่าเศร้ามากๆเลยเห็นไหมคะ ว่าพ่อแม่จำใจนะที่ต้องพาลูกมาขาย ด้วยความแบบว่าเป็นทาสในสมัยก่อนเนาะดูลำบากมากๆต้องขายลูกกินน่ะดูหน้าพ่อหน้าแม่สิแล้วดูหน้าลูกสิไม่ได้เต็มใจเลยแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมก็ต้อง เป็นไปตามนั้น